สวัสดีครับ ผมแทนนฤมิตประกังพลัง Application Engineer ของ IRC Technology IRCT เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ Keysight อย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องมือวัดและทดสอบคุณภาพมาตรฐานระดับโลกจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยใน episode นี้นะครับ เราจะมาแนะนำตัว Oscilloscope นะครับ หรือที่ทุกคนชอบเรียกสั้นๆกันว่า Scope นะครับ โดย Scope จะเป็นเครื่องมือวัดพื้นฐานนะครับ ที่ใช้วัดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แต่ก็มีผู้ใช้งานส่วนน้อยนะครับ ที่จะรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของตัว Oscilloscope และในวิดีโอ training วันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชันต่างๆของตัว Oscilloscope นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านสามารถใช้งานตัว Scope ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แต่ก่อนที่เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับตัว Oscilloscope เรามารู้จัก สี่ เครื่องมือหลักๆ ที่ใช้ในการทดสอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะครับผม โดยตัวแรกก็จะเป็นตัว Power Supply นะครับ ตัวที่สองจะเป็นตัว Digital Multimeter นะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่า DMM นะครับ ตัวที่สามจะเป็นตัว Function Generator นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ นั่นก็คือ Oscilloscope เรามาเริ่มกันที่ตัว Power Supply กันก่อนนะครับ โดยตัว Power Supply จะทำหน้าที่จ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ดี ซี ให้กับโหลดหรือวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะใช้ทำการทดสอบกันนะครับนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว DMM นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง หรือวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่มีความถี่ต่ำๆได้นะครับ รวมไปถึงการวัดไม่ว่าจะเป็นตัว Capacitance หรือพวกค่า Resistor วัดค่าอุณหภูมิต่างๆได้ครับ โดยเรามาต่อวงจรก่อนนะครับ โดยตัวนี้นะครับผมจะใช้ Channel สองนะครับ ตั้งแรงดันไปที่ สิบ โวลต์ เสียบสายเข้าไปนะครับ และปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เสียบเข้าตัวมัลติมิเตอร์นะครับผม เพื่อที่จะดูค่าที่วัด วัดได้ของตัว power supply นะครับ ว่าจ่ายออกมาถูกต้องหรือเปล่า และนี่นะครับก็คือค่าที่วัดได้จากตัว DMM นะครับ โดย DMM วัดได้ สิบ โวลต์ครับ แล้วก็ supply ที่เราจ่ายออกมาก็เป็น สิบ โวลต์ครับ และในวงจรที่เราต่อนะครับ จะเป็นการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับ โดยค่าตัวต้านทานตัวแรกจะมีอยู่ที่ ยี่สิบสอง โอห์มนะครับ และตัวที่สองจะมีค่าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ เข้ากับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ หรือ power supply ของเรานะครับ ที่ สิบ โวลต์ วี ดี ซี นะครับผม โดยจากการคำนวณนะครับ ค่าแรงดันตกคร่อมของตัวต้านทานตัวแรกนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวที่สองจะอยู่ที่ แปดจุดห้า โวลต์นะครับ ต่อไปเรามาทำการวัดจริงกันเลยนะครับผม โดยวงจรของเรานะครับ เชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ หรือ power supply ของเรานะครับ ที่ สิบ โวลต์ วี ดี ซี นะครับผม แล้วก็เราจะใช้ตัว DMM นะครับทำการวัดแรงดันตกคร่อมนะครับผม ขั้นแรกนะครับเราก็เชื่อมต่อสายกันก่อนนะครับ ที่ใช้ทำการวัด โดยตัวแรกนะครับ ผมจะวัดค่าแรงดันตกคร่อมของตัว R ตัวที่หนึ่งนะครับ ค่าแรงดันตกคร่อมของตัว R ตัวที่หนึ่งนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ต่อไปจะวัดค่าแรงดันตกคร่อมของ R ตัวที่สองนะครับ ครับ ตัว R ตัวคร่อมตัวที่สองได้ประมาณ แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ หรือ แปดจุดห้า โวลต์ นะครับ จากการคำนวณก็ถูกต้องครับผม แต่ถ้า วงจรของเรานะครับ มีปัญหาทำให้เกิด เราวัดแรงดันตกคร่อม อ่า ได้ศูนย์โวลต์หรือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ให้เราทำการเช็ควงจรดูนะครับ ว่าวงจรเรามีความผิดพลาดอะไรหรือเปล่า หรืออุปกรณ์ของเราเสียหายหรือเปล่านะครับ ถ้าอุปกรณ์ของเราเสียหายนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการวัดค่าความต้านทานของตัวอุปกรณ์ดูนะครับ ว่าแต่ละตัวมีค่าความต้านทานยังไงครับผม โดยขั้นแรกนะครับ เราต้องถอดแหล่งจ่ายออกก่อนนะครับผม ครับ แล้วก็ปรับโหมดตัว DMM นะครับ ไปที่โอห์ม นะครับ โดยโหมดตัวนี้นะครับ จะวัดได้แบบทั้ง ทู วาย แล้วก็ โฟร์ วาย นะครับผม สำหรับตัว DMM ของเรานะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาวัดค่าความต้านทานของตัว R ตัวที่หนึ่งก่อนนะครับผม ครับ สำหรับค่าตัว R ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสอง โอห์มนะครับ ต่อไปจะวัดค่าตัว R ตัวที่สองนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ เราจะมาวัดค่ารวมของตัว R ในวงจรทั้งหมดนะครับ ที่ต่อกันแบบอนุกรม โดยค่าที่อ่านได้นะครับ จากตัว DMM ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โอห์มครับ ซึ่งเมื่อเราทำการวัดค่าตัวอุปกรณ์ของเราทั้งหมดแล้วนะครับ แสดงว่าตัวอุปกรณ์ของเราก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม สำหรับตัวต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือตัว Function Generator นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Waveform Generator นะครับ หรือ Arbitrary Waveform Generator นะครับ โดย Generator ตัวนี้นะครับ สามารถจ่ายคลื่นสัญญาณไฟฟ้าได้ทั้ง Sine Wave Square Wave หรือคลื่น Arbitrary Waveform ได้นะครับผม และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังสามารถปรับ Amplitude แล้วก็ปรับความถี่ได้ครับ และตัวต่อไปนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ นั่นก็คือตัว Oscilloscope นะครับ สำหรับตัว Oscilloscope ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้นำมานะครับ นั่นก็คือตัว EDUX หนึ่งศูนย์ห้าสอง จี นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จะ built in ไปด้วยตัว Function Generator นะครับ แต่ก็จะให้มาเพียง Channel เดียวนะครับ และในวันนี้นะครับ ผมจะใช้ตัว function generator ตัวข้างล่างนะครับ ในการจ่ายสัญญาณไฟฟ้านะครับ ให้กับตัว oscilloscope นะครับ เพื่อวัดสัญญาณเทียบกันระหว่าง Channel หนึ่ง กับ Channel สอง ครับ ต่อไปนะครับเรามาทดสอบการทำงานของตัว function gen นะครับ ว่าจะจ่ายคลื่นมาออกมารูปแบบไหนนะครับ โดย Channel แรกนะครับของตัว function gen นะครับ ผมจะให้เป็นตัวสัญญาณคลื่นไซน์ขนาด ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ สิบ โวลต์ peak to peak นะครับผม ส่วนตัวที่สองนะครับ ก็เป็นคลื่น Square Wave นะครับ ขนาด ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ สอง โวลต์ peak to peak นะครับ โดยตัว scope ของเราจะจะเป็นการแสดงผลระหว่างแรงดันนะครับ เทียบกับเวลานะครับ แล้วก็ยังแสดงสามารถแสดงผลนะครับ ความถี่เทียบกับเวลาหรือแรงดันเทียบกับแรงดันนะครับ แล้วก็ยังสามารถแสดงผลแบบ gain เทียบกับ voltage เทียบกับแรงดันนะครับ โดยตัวนี้จะเป็นของ Bode plot นะครับ ซึ่งเราจะพูดกันเป็นลำดับต่อไปนะครับผม เรามาดูของส่วนตัวนี้ก่อนนะครับ โดยต่อไปนะครับผมจะลองปรับนะครับ Channel สอง นะครับ Channel สอง ผมจะลองปรับตัวที่เป็นตัวของโวลต์ peak to peak ก่อนนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่รูปคลื่นนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ โดยเมื่อปรับโวลต์นะครับ รูปคลื่นก็จะย่อหรือขยายนะครับ ตาม amplitude ของมันนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะลองปรับตัว frequency นะครับ เมื่อปรับ frequency นะครับ รูปคลื่นก็จะขยายออก หรือเข้านะครับขึ้นอยู่กับความถี่นะครับผมสำหรับ Analog Oscilloscope นะครับ เมื่อก่อนได้แค่แสดงผลกราฟอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถนำกราฟมาวิเคราะห์ หรือทำอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แต่ในทุกวันนี้นะครับ พอมาเปลี่ยนเป็น Digital Oscilloscope นะครับ เราสามารถนำกราฟต่างๆนะครับ มาวิเคราะห์ผลได้เพิ่มเติมหรือว่าหรือไม่ว่าจะเป็นการเซฟรูปภาพนะครับ เพื่อที่จะเอาไปประกอบ report หรือรายงานผลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของวงจรนะครับ ที่ได้จากการวัดโดยเครื่อง Oscilloscope นะครับ